กินยาก่อน ผมว่าเดี๋ยวบวกแน่นอน มีเสียงอยู่ข้างหน้านี้ ตะกี้ได้ยินเสียงกระเบื้องด้วย น่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่มี แปลกๆฮะ ไปไหนกันหมดอะเสียงมาจากชั้นล่างเหรอ ตะกี้ใครยิงอ่ะ ผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมาหรือยัง วิ่งเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน ตรงนี้น่าจะมีตัวหนึ่งมั้ง กระสุนเหลือครึ่งหนึ่ง ผมดูก่อน รีบรู้ตัวนี้แล้วกัน เก็บกระเป๋ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ค เอ๊ะ กดผิด ระหว่างหาของใส่กระสุนไปด้วย ที่เล็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เสียกระสุนไปหลายนัดกับสแครปแต่ว่าก็ดีกว่ายิงมันไม่ตายแล้วมันยิงสวนจนเราเจ็บอะนะ ผมไปปิดประตูตรงนี้กัน โอเค รีบรูทครับ เอ เค น่าจะมีราคาอยู่ แบนเดตหนึ่งหมื่นรูเบิล ผมว่าพวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
บ่วงเล่นทาคอฟ สนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนซาติน
เหมือนมีคนเปิดประตูแล้วตะกี้ ยัง ผมไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในนั้นป่ะ
สะแอตอเต๋ากอไก้แต๊ก
มีจริงด้วย อืม แขนขาดเลย รีโหลดกระสุนก่อนครับ
Вали хуесоса! Ребра, блин, все отбили. Блин.
เสียงอะไร วะ
Вон, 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 вон он, сука! Да вот, вот он!
เก็บโมซินไม่ได้อะแป๊บนึงนะ
А болит. Бухать меньше надо. А. Вон он, вон он, блядь! Импортный! Таков нахуй, понял?
เติมศูนย์ก่อนครับ ค่อยๆฮิวไปทีละส่วน เป่าแล้วยังเหลือช่องว่างอีกค่อนข้างเยอะ ผมค่อยๆทิ้งทีละอย่าง สองศูนย์หก ไม่น่าจะราคาดีนะ
Эй, ты куда пошел? А, блядь, щемись! О,
โอ้โหแขนเกือบแตกกี้ ผมว่าเข้าห้องน้ำดีกว่า อยู่ข้างบนไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เข้าห้องน้ำน่าจะ safe กว่า ทิ้งอันนี้
Вразумил!
แป๊บนึงนะ ใครเข้าห้องน้ำ ปิดประตูนี้ก่อนครับ ล็อกเกอร์ผมยังไม่ได้ดูเลยนะว่ามีของเปล่า อยู่นี่แหละ รูเนี่ย ปลอดภัยเสมอ
Ага. Ёбаный!
เติมกระสุนก่อน ผมว่าไม่ต้องซ่อมแขนหรอกมั้ง สวัสดีครับซานต้าวันนี้แจกปืนไปกี่กระบอกแล้ว ยังไม่ได้แจกเลยวันนี้ผมยังไม่ได้แจกเลย ผมบอกแล้ววันนี้มาแบบ top form อุตส่าห์เอา painkiller มากินหน่อยกัน อันนี้เป็นเบอร์หกอันนี้เป็นเบอร์เจ็ด โอเคกระสุนครบ ไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีราคา เริ่มเก็บของเดี๋ยว ตัวนี้ผมไม่ได้ยิงนี่หว่า หรือตัวนี้ผมยิง โอเค ตัวนี้เก็บไปแล้ว ตัวนี้ยัง หกพัน ระเบิดลูกนี้ใช่ปะ ระเบิดแสงหกพัน ตัวนี้ก็คนไปแล้ว ช็อตกันอันนี้ขายได้อยู่ จริงๆ เอาอันนี้เก็บ เฮ้ย แป๊บนึงนะ อัลต้าเมดิคอล เฮ้ย อันนี้สิบเอ็ดล้านป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้กุญแจสิบเอ็ดล้านที่ผมเคยทำตกไป The fuck ใช่ป่ะ ผมจำชื่อถูกใช่ป่ะ โอ้โห ของดี ออกเลยดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะใส่กล่องไปแล้ว แต่ว่าออกเลยดีกว่า รู้สึกดีจังเลย โอ้ย ได้กุญแจสิบเอ็ดล้านเนี่ย รวย มีเงินแล้ว สองจุดเก้า ล้านเหรอ ทำไมมันเหลือ สองจุดเก้า ล้านแล้ววะ
จะบวงพอที่จะแตกแล้วสินะ
ใช่เหรอ What the fuck is this? เมื่อกี้ใครพูดอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น
วิ่ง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 ออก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 
ราคามันลงแล้วเหรอ เอ้ย แต่ผมว่าต่อให้ราคามันลง แต่ถ้ายังขายได้ก็โอเคอยู่